สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมานำเสนอที่นากาซึ่งก็เคยพามาแล้วแล้วก็ ไม่สามารถจะตีตัวนากาได้โดน จึงไม่สามารถจะมาเวลแล้วก็มาถ่ายคลิปอะไรได้นะฮะมากมาย วันนี้จะมาเวลนะครับเมื่อกี้ขึ้นไปทดสอบแล้วตีได้นะครับ ตีโดนแล้ว เพราะว่าใส่หน้ากากมาแล้วนะหน้ากาก แองเจิลนะฮะเพิ่มเพิ่งเป็นของช็อปเพิ่มมาเมื่อวานนี้คือเมื่อวันพฤหัสนะครับ อันนี้เป็นวันวันศุกร์ตอนถ่ายนี่ก็ประมาณเที่ยงนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่นะคลิป ก็ทำให้แม่นยำผมขึ้นมาถึงสามร้อยตอนไม่ใส่มันไม่โดนนะ <laughs> มันมันยังวืดอยู่นะมันยังวืดอยู่นะครับ ซื้อมาก็ประมาณสามล้านนะครับ ถามว่าแพงไปไหมแพงครับ ราคาจริงๆตามไอเทมมอลกันจริงๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกินสองสี่สองห้านะครับ แต่ว่ามาคิดว่าเราเราต้องการแล้วว่ามันคุ้มสำหรับเรา ก็เอามาเวลดีกว่าจะไปรอให้มันเจอของราคาถูก ซึ่งมันก็คงจะตกไป คงคงอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี้อาจจะหาได้นะครับ สักประมาณสองห้านะครับ ก็คือลดลงไปประมาณห้าแสนแต่ถ้าพูดถึงการใช้งานแล้ว ซื้อตอนนี้แพงกว่า ห้าแสน แต่ว่าได้มาใช้งานจริงๆ เพราะว่ามันทำให้เราผมนะตัวผมนะ อัดโดน ผมก็คิดว่าคุ้มกว่านะครับ ก็ยอมฟักเนื้อแพงไป ห้าแสน แล้วก็แจ้งเตือนเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อของอะไรอะไรที่ไม่ใช่ของมอนะครับ ตอนนี้ของกำลังราคาลงนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการจะซื้ออะไรอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวของมันก็ลงเรื่อยๆ เช่นกาต้าจูสามบวกเจ็ดเนี่ยผมก็ขอขออธิบายอะไรสักนิดหน่อยแล้วกันนะฮะ กาต้าจูบวกเจ็ดเนี่ยมันก็เมื่อก่อนขายสี่ล้านห้าอัพนะฮะ เดี๋ยวนี้เจอเมื่อกี้สามล้านเจ็ดเกือบจะซื้อมาแล้ว แต่คิดว่าพอดีเราต้องการแองอะพอดีตังเรามีงบอยู่แค่สี่ล้านถ้าซื้อมาเนี่ยก็หมดไม่มีตังซื้อแองตอนนี้ตังซื้อแองไปเหลืองบอยู่ที่เอ่อ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน แล้วก็มีกาต้าน้ำกับกาต้ากึ่งมนุษย์ซึ่งราคากำลังลงอย่างมากนะครับ ผมจับกาต้ากึ่งมา หนึ่งเจ็ด กาต้าน้ำมา หนึ่งห้า ตอนนี้มีคนขายกาต้ากึ่ง หนึ่งหก กาต้าน้ำ หนึ่งสาม อ่ะล้านสามอ่ะมีคนขายแล้ว ผมเดินตลาดอยู่ผมเห็นนะ สุดยอดเลยสงสัยจะขาดทุนแน่งานนี้ หรือไม่ก็ <laughs> เออนะต้องรีบขายหรือไม่ก็รอให้พวกที่เขาขายถูกๆออกไปก่อนแล้วเราก็ต้องรีบขาย ราคาไม่สูงมาก เพื่อที่จะได้เอาทุนคืน หรือไม่ก็ยอมขาดทุนนิดหน่อย เอาละเดี๋ยวจะขึ้นไปเวลนะครับ อันนี้โดนแล้วนะครับ ประมาณเอ่อ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะมีวืดบ้างนะน้อยแต่น้อยแต่โดนแล้ว แล้วก็วันนี้จะกินปั๊มด้วย ปั๊ม drop หนึ่งร้อย ไม่ได้ซื้อมานะครับ นี่เป็นของ drop ที่ผมได้มาตอนเริ่มเกมที่เขาให้มีกิจกรรม อ่า กิจกรรมอะไรอะตีหินกิวอะนะ ทุกวันอะแล้วก็ตอบปัญหา ตอบปัญหาถูก ห้า ข้อ มันก็จะไปสร้าง damage ให้หินกิว แล้วก็ได้มาเนี่ย นี่ ไอเนี่ยคือชิ้นที่ผมได้มาทั้งหมดรวมๆแล้วอะผมเพิ่งทดสอบใช้ไปชิ้นเดียว คือมีเพื่อนแนะนำว่าถ้าเกิดจะต้องการที่จะ คิดรายได้นะครับหนึ่งชั่วโมงหรือว่า สามสิบนาทีควรที่จะกินนะฮะชิ้นนี้ด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ไอ้พวกเนี้ยนะ เพราะว่าหนึ่งคือเราเล่นไม่เก่ง ไม่เก่งในที่นี้คือเครื่องเราไม่แรงด้วย เราไม่มีความว่องไวด้วย คือผมไปดูหลายๆคลิปของคนที่เขาเล่นเนี่ยเขายิงนะฮะ คือยิงเป็นยิงอ่ะ กด double ของ archer คือเป็นยิงอ่ะ ไอเราเนี่ยกด double นะมันไม่ double ขนาดกดเอ่อกินทูธเนี่ยมันยังไม่ค่อยจะกินทูธเลย ไม่รู้ว่าเรากดผิดหรือว่าสมองเราสั่งการไม่ตรงกับ monster นะฮะ อันนี้เราโทษตัวเราด้วย โทษเครื่องเราด้วย เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าผมไม่คุ้มที่จะกิน ผมเลยไม่เคยกินคูณ ทุกอย่างอ่ะ ผมใช้อย่างเดียวคือ เรื่องความเร็วนะ ผมเลยเรียกตัวเองว่าพวกเวลดิบๆนะฮะ คือเล่นเพราะชอบ ผมไม่จำเป็นจะต้องเลเวลเก้าสิบเก้า แต่ก็ขอบคุณเพื่อนที่แนะนำมา แต่คิดว่าผมไม่คุ้มที่จะใช้ ผมก็ไม่ใช้ แต่วันนี้จะใช้นะครับ จะใช้ของฟรีที่มีอยู่นะ เมื่อกี้ไปดูในกล่อง สิบ ชิ้นอยู่ที่ราคาประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ชิ้นก็จะตกอยู่ที่ประมาณทุนนะ ทุน หนึ่ง ชิ้นอยู่ที่ สี่หมื่นห้าหมื่น นะครับ หนึ่งชิ้นอยู่ที่ สี่หมื่นห้าหมื่น เนี่ย ถ้าครึ่งชั่วโมงได้ไม่ถึง สี่หมื่น นี่ก็ถือว่าขาดทุน แล้วก็อาจจะขาดทุนเล็กน้อย หรือว่าถ้าโอริ drop มาก็ถือว่าคุ้มแล้ว อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่านากาจะ drop โอริแล้วก็คลิปนะครับ ซึ่งพวกนั้นมันก็เป็นของที่ drop ยาก เดี๋ยวจะเวลสักชั่วโมงหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เท่าที่รู้นะ จากที่อยู่มอนะ เอ่อ เงิน M ราคา drop ลงมาแล้ว เป็นความหมายว่าเงินเฟ้อสำหรับคนขาย M พวกบอร์ดนะ เงินเฟ้อนะครับ เพราะว่ามันแย่งกันขายและก็ไม่มีคนซื้อนะ ขนาดของในมอยังราคาตกนะครับ คนหายนะ คนหายนะครับ ทีมงานที่จะเปิด Airtime เนี่ย ถ้าไม่สามารถเพิ่มโปรแกรมป้องกันบอร์ดให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ รับรองไม่มีทางที่จะได้กำไรมากมาย แทนที่จะได้กินยาวๆนะ อาจจะนะ ปีครึ่งปีไปแล้ว น่าเสียดายนะครับ แทนที่จะได้เก็บว่าเกมนี้อาจถ้าคุณทำดีๆเนี่ยมันกินได้ยาวเลยนะ แม้ว่าจะกินได้น้อยแต่กินได้ยาวนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เห็นเขามีหน้าเว็บเขากำลังบอกว่าจะอัปเกรดความป้องกันบอร์ดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรของเขาละ เอาละไปนากากันดีกว่านะครับ หลังจากอธิบายแพร่มมาเยอะแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปผมว่าผมจะไปเค ไอ้เคเล็กเคใหญ่แล้วก็พวกแมวน้ำแถวนั้นนะนะ มาว่ากันเรื่องนากานะครับ โดยทั่วไปเนี่ยนากาเนี่ยมันก็ จะวาร์ปมาก็ได้นะครับมันอยู่ที่เมืองเอ่อเมืองข้างหน้าเนี่ยมันชื่ออะไรไม่รู้ หรือว่าจะซื้อวาร์ปมาก็ได้นะครับ ซื้อมาที่นากา นะครับเขาก็จะโผล่ที่เมืองนะแล้วเข้าวาร์ปมานะครับ ตัวนากานี่ก็ drop คลิปนะครับคลิปคลิปรู นะครับแล้วก็ไปเข้าวาร์ปบนกลางนะครับ ตัวนี้มันก็เวลดีนะพวกนี้ก็ถือว่ายังเวลได้นะแต่ว่านากามันจะ drop พวกโอริใหญ่กับคลิปนะครับข้อดีข้อไม่ค่อยดีของมันก็คือการ์ดมันไม่ค่อยจะได้รับความนิยมหรอมั้ง เพราะช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะนะฮะแต่ก็เจอบอทนะเจอนะฮะ บอทพฤติกรรมแปลกๆฮะ <laughs> เจอบอททั่วไปเจออยู่แล้วไอ้บอทพฤติกรรมแปลกๆเขาเจอตีมอนเสร็จแล้วก็ถอยถอยตีมอนเสร็จแล้วก็ถอยสามรอบนะแล้วก็ยืนตีเหมือนเดิมผมก็เฮ้ยมันพฤติกรรมบอทอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อ อ่าเอา ที่ผมเจอคือตัว ตัวไนท์ อ่า แต่อันนี้เจอแอดเยอะนะ assassin เยอะมาก อันนั้นสู้ไม่ไหวเข้าใจว่าวิ่งหนี อันนี้นะฮะโดนทุกดอกนะครับเดี๋ยวขอสู้ให้ดูก่อนที่จะ เร่งความเร็วนะคลิปอะไรประมาณนั้นนะ หรือไม่ก็ไปเรื่อยๆเลยไม่เร่งอ่ะ เดี๋ยวจะดูข้ามก่อนเอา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 โลกมืด ชิบหาย ถ้าเจอ skill นี้ไม่ควรจะยืนอยู่บนพื้นดินหรือว่าควร warp หนีไปเลยนะเพราะว่าเราจะโดนทุกดอกนะ เออเลยไม่รู้เลยว่าอ๋อสามพันสามพันหกอ่ะ ประมาณประมาณสามพันสามพันเก้าสามพันเก้า เดี๋ยวไปไปดูตัวเต็มๆสิไม่ นะมันจะมาเยอะเหลือเกิน ดูมันเดินดูมันเดิน เนี่ยนะครับมันยึกยักอย่างเงี้ยผมเลยไม่นิยมที่จะกดยานะฮะ มันไม่ได้ดั่งใจนะครับมันงึกงึกงักงักเออมันกดไปทางซ้ายมันกว่าจะตีมันทางขวาอะไรเงี้ย <coughs> มันเปลืองยาที่ใช้ไม่คุ้มโดยเด็ดขาดเลยสำหรับผม เพราะฉะนั้นผมไม่นิยมเลยฮะไม่นิยม เครื่องเราไม่แรงนะเราไม่เก่งไม่วอก <laughs> ไม่ว่องไวนะฮะ นี่พยายามหาตีให้ดูเต็มๆสักตัว โอ้คนเยอะไว้เฮ้ยอ้าวเขาเขาหนีแล้วกดวาร์ปพอดีไม่งั้นจะมุดดินกินทุด ตัวนี้น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูกันโอ้เลือดก็จะหมดด้วย เดี๋ยวกินเลือดซะหน่อย โอเค สามเก้านะครับ ดีกว่าข้างล่างหน่อยนึงนะหน่อยนึง นะครับ แต่ว่าไอ้เคใหญ่นี่ดีกว่านี้นะ ไอ้เคใหญ่รู้สึกจะประมาณห้าเก้าอ่ะ หรือสี่เก้าห้าเก้าเนี่ย เดี๋ยว ไม่แน่ใจไม่อยากกดยาเสียดาย คิดว่าไปไม่คุ้มไง ไอ้เพิ่ม drop อะสำหรับผมคิดว่ามันไม่คุ้ม เท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวจะเวลสัก เอ่อ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ <coughs> ดูว่า จะมีอะไร drop ไหม มีเลือดอยู่เท่าไหร่ กดเลือดให้เต็มสิ หกห้าแล้วกันนะครับ โอ้ แล้วก็ กินยา drop แล้วก็กดไปอีกอันนึง เพิ่มเป็น สามสิบ นาที โอเค เอาละเดี๋ยวเวลนะครับ ก็ จะเร่งความเร็วไปแล้วกันนะ ดูก่อน ไม่มีอะไรก็ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเร่งความเร็วแล้วไปทำในคลิปเนี่ย run มันนาน <laughs> มันเพิ่มกว่านะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราเพิ่ม option ในการทำคลิป มันก็เลย run นานนะครับ แล้วเราไม่ใช่สายชอบลากเยอะๆ แล้วก็ไปกินทูธด้วย มันเปลือง mana มันจึงทำให้อัตราการ drop ของเรามันก็ต่ำอยู่แล้วนะ หนึ่งหนึ่ง ความจริงก็ไม่น่าจะพลาดอะไรนะ เพียงแต่ว่าในจังหวะที่มันมีคนเยอะเราจะกิมชุดลงไปแล้ว มันมันหนี พอมันมันหนีมันก็เลยมั่วซั่วเสียจังหวะนะครับ ถือเป็นอะไรที่ความจริงนี้ไม่จำเป็นต้องกินยาเนี่ย <laughs> ต้องกินไว้ก่อนเดี๋ยวตาย จังหวะมันมั่วเพราะคนมันเยอะนะ แล้วก็ ก็เห็นอยู่ว่าเรา จะลากมากิมทูตนะครับ มารยาทเขาก็ไม่มี หรือว่า จะตายกดเลือดหน่อย อย่างงกเลือดฮะ เหมือนกับเห็นว่าเราตีอยู่นะ ก็ยังจะมาแย่งเก็บของอีกเนี่ย ไอ้ห่า มารยาทไม่มีเลยคนสมัยนี้ บางคนเดินมาดื้อๆเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าคนหรือบอทเนี่ย ไม่รู้จะด่ายังไงดี จะด่าว่าบอทเดี๋ยวหาว่าเรามีอคติ ก็เดินมาถึงมันเก็บแล้วมันก็ไป กำลังลากๆเพื่อจะกินชุดอยู่ เขาก็มาเอาของเราไป ในจังหวะที่มีมาเดินมาว้ามาแล้วมันแตกวงไปเนี่ย ก็พอจะเข้าใจ เนี่ยมาหยุดยืนดู แล้วมอมก็เดินไปอ่ะ จะหนีก็หนีไปสิ อะไรวะ เห็นคมเขี้ยวแห่งทะเลทรายทะลุขึ้นมาจากพื้นยังสงสัยอีกเหรอ ว่าตัวอะไรมันมุดอยู่วะ จริงๆเลย นึกว่าไปตุ่นหรือไง อ่ะหมด หมดแล้วเหรอ แหม หมดแล้วฮะ หนึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมง เออ เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าผมเริ่มที่เปิดเท่าไหร่นะ ครึ่งชั่วโมงนี้ผมพอแล้วล่ะ แหม จะได้ไม่ยาวเกินไป ไม่รู้ว่าจะพยายามตัดคลิปหรือว่าจะเร่งคลิปนะ เดี๋ยวดูบางทีก็ตัดคลิปไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวบางทีก็เร่งแล้วแต่อารมณ์นะ ขอดูก่อน อ่า หนึ่งชั่วโมงนี่ผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่สำหรับผมนะ รู้สึกเจอมันไม่เยอะแล้วก็อัตราการฆ่าเราต่ำ ต้องทุนลงมาแล้ว สี่หมื่น เนี่ย มันก็เลยเครียดนะครับ ต้องไปหาทุนคืน อะไรวะ ทำไมเราไม่ได้ทุนคืนวะ ได้ทุนคืนไหม ก็เลยไม่ชอบกดนะ ผมที่จะชอบไปเรื่อยๆมากกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องเครียดเรื่องทุนไง นี่อ่ะ นี่ป่ะ ไม่ใช่เรือ ไม่ใช่เรือ เอาละครับ มาขายของกันนะ ไม่น่าจะคุ้มทุนสักเท่าไหร่ อันนี้เซฟบอกไม่เอา โอเค ก็ต้องบอกว่าต้อง ดี ซี ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะคิดราคา ดี ซี นะครับ <laughs> ได้ทุนคืนมาหน่อย ถ้าขายโดยไม่ ดี ซี นี่ทุนยังไม่ได้คืนเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ชิ้นละประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ยาเอยวิงเอยอะไรพวกนี้คิดแล้วไม่คุ้มทุน สำหรับ อ่า สำหรับผมนะ สำหรับผมวิธีของผมนะ คือวิธีของคนอื่นเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ เฮ้ย นี่ประสบการณ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหรอ ช่วงนี้คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะครับ โอเค ได้ ดี ซี ก็มาอีก เอ่อ สี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่พัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แปด เก้าพัน แล้วก็อีก สองพัน หมื่น ตีสักหมื่นหนึ่งนะ หมื่นหนึ่ง ถึงหมื่นสอง กำไร หมื่นหนึ่ง ถึงหมื่นสอง นั่นคือกำไร นี่คือทุนนะ ทุน โอเค ผมเลยไม่นิยมที่จะใช้นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ว่าพฤติกรรมในการเวลของเรา เครื่องเรา ตัวเรา มันไม่เหมาะที่จะกดอะไรเลย เพราะว่าเราเล่นไม่ดี เครื่องเราไม่ดี ไม่เป็นตามบังคับบัญชานะครับ แล้วก็สไตล์พฤติกรรม โอ้ รวมๆแล้วก็คือทั้งหมดนะตัวเรานั่นเอง มันไม่ดี ส่วนคนที่คิดว่ามันดี มันเทพ ผมไม่เถียงนะครับ มันดีจริง ผมไม่เถียง แต่ว่ามันต้องเหมาะกับคุณด้วย เพราะผมมันไม่เหมาะนะครับ มันไม่เหมาะ แล้วอาจจะโชคร้ายไม่ drop อะไรเลย อีรูโอริอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยดูว่าขาดทุนไปหน่อย ถ้าเวลธรรมดาก็อาจจะได้ประมาณ สามหมื่น สองหมื่น นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูประสบการณ์กันมันคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ต้องดูแล้วมั้ง เดี๋ยวผมจะคูณให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมลืมว่าตอนต้นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปรันคลิป ผมจะขึ้นประสบการณ์ตอนต้นไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะบวกให้ ผมว่ามันน่าจะได้ประมาณ แปดถึงเก้า เปอร์นะครับ ประมาณนะ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมไม่ได้กดคูณอะไรนะ แต่ว่า แล้วก็เจอน้อยด้วยนะ คนเยอะด้วย คิดว่ามาเที่ยงๆคนน้อยแล้ว คนเยอะเหมือนเดิมไหม นะ แต่จะทำอะไรดึกๆไปก็ไม่ไหวนะฮะ กว่าจะรันคลิปเสร็จนะครับ ถ่ายเสร็จ สมมติว่าถ่ายชั่วโมงหนึ่ง โปรแกรม Camtasia รันเสร็จอีก กว่าจะรันเป็นวิดีโอนะฮะ ก่อนที่จะไปรันเป็นคลิปวิดีโอเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า backup ไฟล์ ซึ่งเป็นโปรแกรมผมไม่รู้เรียกผมเรียกถูกหรือเปล่านะ มันจะ backup ไฟล์ที่เราถ่ายให้เป็นไฟล์ก่อน ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่ไม่เกินนั้น แล้วก็ไปตัดต่อ พอมันเป็น backup เป็นไฟล์แล้วเนี่ย ผมก็จะเอาเข้าไปที่โปรแกรมตัดต่อของ Camtasia โปรแกรมอื่นทำไม่เป็นฮะ โปรแกรม Camtasia มันทำง่าย ลูกเล่นมันน้อยแล้วก็มันง่าย ก็ไปตัดต่ออีกนะ ถ้าเป็นคลิปชั่วโมงหนึ่งก็นั่งดูนั่งตัดเสียงไอ นั่งตัดคลิปที่เราอาจจะบ่นไร้สาระหรือว่าหยาบโลนไปทิ้งนะครับ ก็เสียเวลาอีกร่วมชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมง เป็นอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็รันช่วงรันเนี่ยหนักเลย เพราะว่าถ้าอัพคลิปที่มีความละเอียดนะฮะ อย่างตอนนี้ช่วงนี้พยายามนะพยายามที่จะอัพคลิปที่มีความละเอียดหนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งพันเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณหนึ่งพันแปดสิบเนี่ย ผมพยายามรันคลิป อ่า ประมาณนี้ ก็เลยรันนาน ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะ นี่ถ้ารวมแล้วก็ถ่ายหนึ่งชั่วโมง backup ไฟล์หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ตัดต่อคลิปอีกครึ่งชั่วโมง ถึง ถึงชั่วโมงนึง เอาแค่ครึ่งชั่วโมงก็เป็นสองชั่วโมงครึ่ง แล้วก็รันคลิปอีกประมาณสองชั่วโมงก็เป็นสี่ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็อัปโหลดลงอีกนะ ในขั้นตอนอัปโหลดนี่อาจจะทิ้งไว้ก่อนพักเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอัปโหลดอีกก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับ ในการทำงานนะ แต่ละคลิปนะ คือบางช่วงเนี่ยมันก็พักได้ เช่น พอเราถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็ backup เป็นไฟล์เรียบร้อยแล้ว โอเคพักได้ อาจจะสองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่งอ่ะ แล้วก็พักเครื่องนะ พักเรา แล้วก็ค่อยมาเปิดเครื่องเพื่อจะตัดต่อคลิปแล้วก็รันคลิปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในช่วงตอนการพักผ่อนของเครื่องของเราด้วย เพราะฉะนั้นแต่จะได้คลิปแต่ละตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เขาทำคลิปดีๆ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เยอะๆ แล้วก็มีอะไรเยอะๆเนี่ย เขาทำงานเบื้องหลังหนักกว่าผมเยอะนะครับ หนักกว่าผมเยอะ นี่ผมขนาดทำแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า ลวกๆนะฮะ ลวกๆ เพราะว่าคุณภาพเราไม่ได้เท่านี้ เราก็ทำเท่านี้ เราไม่ได้อะไรมากมาย ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่ติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนที่ติดตามนี้ก็ <laughs> นะ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็การทำคลิปของผมเนี่ย ผมเล่นเกมอะไร ผมก็ทำคลิปนั้นๆนะ ถ้าวันหนึ่ง Ragnarok ผมไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำคลิปแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะเวลาเขามีอีเวนต์อะไรอาจจะแวะโหลดเข้ามาแล้วก็ทำคลิปเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าไม่ได้เล่นนี่ผมก็ไม่ทำนะฮะ ผมก็จะไปทำคลิปที่ผมเล่นอะไรอย่างนี้นะ ก็ถ้าคนที่ติดตามแรกๆลองไปดูคลิปแรกๆที่ผมทำนะ คลิปที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนี่ย โอ้โห จะเห็นว่า เละเทะนะฮะ เละเทะ <laughs> ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะยาวจนเกินไปนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามและรับชมนะครับ ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ